สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องดูดีชาแนลอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V นะฮะ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นนะครับ ผมจะบอกว่าผมไม่ได้เข้าเกมนี้ประมาณเกือบเดือนอะน่าจะประมาณเดือนหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมมาเปิดดูเกมแล้วเอ้ยรู้สึกว่าลูกแก้วมันเยอะนะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากว่ามันมีประมาณ สี่สิบ กว่าลูกนะ สี่สิบสาม ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยว่าจะมาทำคลิปสุ่มกาชา ซึ่งช่องอื่นเขาคงทำกันไปหมดแล้วแหละ แต่ว่า <laughs> ผมเพิ่งมีเวลาที่จะแบบมาอัปเดตเกมมาเปิดเกมเล่นนะครับ ก็ไหนๆก็ไหนๆครับผมวันนี้ก็จะเป็นคลิปของคนขี้เกียจนะครับ ก็จะมาทำการสุ่มกาชานะผมก็จะมีทั้งหมดอ่าสามตู้ใช่ไหมมีสามตู้ครับผมก็คือนี่ฮะของแดนเซอร์หนึ่งตู้นะครับผมของอ่าโครไตใช่ไหมโครไตแล้ว <laughs> โครโตนะครับกับอ่าอันนึงเป็น skin ของเอ้ยไม่ใช่เป็นลูกแก้วของอ่า เช็คเมทก็คือกระมังนะครับ แล้วก็อีกอันนึงครับจะเป็นตู้ของนี่ฮะ skin ใหม่คริสตัลแห่งออสนะครับก็ที่เขาแบบฮือฮากันก็คือ skin ของราชินีออสมาของอ่าแม่มดใช่ไหมของอ่าเจ๊คอยาวอ่ะเออผมจำชื่อไม่ได้เรียกว่าอะไรนะครับก็ทั้งหมดมีทั้งหมดสามตู้ครับผมก็จะมาเปิดทั้งหมดสามตู้นี้นะแต่ว่าผมจะไม่เติมเลยนะครับเพราะว่าไม่มีตังค์เติม <laughs> วิถีเกมเมอร์ผู้ยากไร้นะครับ ก็จะมาเปิดสายฟรีครับมาดูกันว่าจะได้ skin ไหมถ้าได้ skin เนี่ยผมจะเล่นให้ดูตาหนึ่งแต่ถ้าไม่ได้ก็อ่านั่นแหละครับก็คงปิดคลิปเฉพาะเปิดลูกแก้วแล้วกันนะโอเคเรามาทำการอ่าขอพรกันก่อนไหมหรือว่าลูกแก้วอ่าลูกแก้ว rank ผมไม่มีเลยนะเดี๋ยวผมไม่ได้เล่น rank เลยผมไม่ได้เล่นเลยสักตาหนึ่งนะเอ้ยเราเรามาลองแบบว่าอ่าเปิดอันน้อยๆก่อนไหมเนี่ยอย่างอันเนี้ยเออคิดว่าไงเปิดทีละลูกก่อนโอเคมาเริ่มกันเลยครับผมลูกแรกประเดิมมาถ้าได้ skin นะครับผมบอกเลยว่าผมจะเล่นให้ดูตาหนึ่งอันนี้ท่าพักของใครอ่ะน่าจะมีแล้วปะมีแล้วครับผมมาอีกหนึ่งลูกสีฟ้าว่ะโถ่เอ้ยโอ้โหมีแล้วเนี่ยหมดไปแล้วครับอันนึงทีนี้ก็มานี้ครับผมอันนี้เราจะเปิดไปก่อนสามลูกอ่ะเปิดทีละลูกสามลูกโอเคทีละลูกสามลูกอันนี้สีฟ้าครับผมไม่ต้องไปสนใจอันนี้น่าจะมีแล้วปะเฮ้ยยังไม่มีเหรอโอเคได้ skin มาหนึ่งครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะต้องได้ skin สีม่วงไม่ก็สีทองนะผมถึงผมจะเล่นนะครับได้ skin ธรรมดาผมไม่เล่นนะโอเคอันนี้อันสุดท้ายครับผมอ่าอันนี้น่าจะมีแล้ววะมีแล้วครับทีนี้เราจะเปิดสิบลูกไปสีทอง ผมว่าดวงไม่มาว่ะเอาจริง เฮ้ยได้ skin โอ้โห skin ธรรมดาครับ skin ธรรมดาเราไม่นับ ได้ skin มา สาม skin นะแต่ว่าไม่ skin ซ้ำ สอง โอเคทีนี้เปิดอีกห้า ต้องมาแล้วแหละไม่มา ผมว่าคลิปนี้ไม่มาหรอกเอาจริงผมว่าจบแค่นี้ <laughs> ได้ skin อีกแล้ว คือไม่ได้อยากได้ skin นี้ป่ะผมว่า ตู้ต่อไปผมว่ามาเชื่อไหม ผมว่ามาเว้ย เออ เราจะเปิดสิบครั้งเปิดไปก่อนหนึ่งลูกปั๊บมาไม่มาเคลียร์ดวงไปแล้วโอ้ได้อีกแล้วว่ะ เอ้ย ผมว่า อ่ามาสิบลูกต้องมาไม่มาครับ กดข้ามไปเลย skin มาเยอะนะแต่ว่าไม่มี skin ที่แบบเราต้องการเลยเว้ย เนี่ยของพี่แจ็คก็มาครับแต่ไม่มาทีนี้เดี๋ยวเราจะเปิดอีกห้านะครับผมอีกห้าโดยการอ่าสุ่มทีละลูก เออไม่มาข้ามไป อย่าไปสนใจเปิดอีกหนึ่ง ห้าสี่ ไม่มาครับผมอย่าไปสนใจเอา skin ใหม่แล้วฮะ มีแล้วด้วย สาม อีกสามครั้งโอ้โหไม่มาไม่มาเอามาอีก เอ้ยทองเปล่าไม่ทองว่ะ อันนี้น่าจะมีแล้วปะ มีแล้วครับผม มา มาลูกลูกสุดท้ายครับผมเดี๋ยวเราจะเปิดทีเดียวสิบลูกโอเค อือหือไม่มาว่ะผมว่า ผมว่าตานี้ต้องมาไหม อะไรวะเนี่ย อ่า เฮ้ย มาได้เก้าลูก จบคลิปนี้จบ แต่ว่าได้ skin ของพี่แจ็คซ้ำนะครับเนี่ย โอ้โหได้ skin ซ้ำแต่ได้เกลือเยอะมากครับ เออถ้างั้นเดี๋ยวผมคิดว่า ผมน่าจะต้องไปดูในร้านค้า ในร้านค้าน่าจะมีอะไรให้ผมซื้ออยู่นะ เกลือม่วงมีทั้งหมดหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นนะทุกคนคิดว่าไงอ่ะ หืม อืม ผมไม่รู้จะซื้ออะไรเลยเว้ย เพราะว่ามันไม่มีตัวที่ผมอยากจะเล่นอ่ะ อืม skin ของแม่นางก็ ไม่ค่อยอยากจะได้เท่าไหร่ นะ เออเนี่ยมันไม่มีอะไรให้ผมอยากจะซื้อเลยเว้ย เออเครื่องแต่งกายไหนดูสิ อืม อันนี้ มันก็ skin ซ้ำๆมันผมว่ามันไม่ค่อยมี skin สวยเลยนะทุกคนนะ และ skin ที่มาใหม่คือ อ่าเดี๋ยวขอกรอง ไอ้ skin มาใหม่อ่ะของ ที่มันอยู่ในลูกแก้วสีเนี่ย season ใหม่ เนี่ย ผมว่าก็ไม่ค่อยสวยนะ ใช่ไหม มันเป็นเหมือนของ ดีไซน์คล้ายๆของอ่าพี่ Smiley Face นะครับผมว่าคล้ายกันเลยนะ สีน้ำเงินสีแดงเงี้ย เหมือนเลยนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เปิดให้ดู skin ของผู้ล่า คลิปนี้อาจจะแบบไม่มีอะไรนะทุกคนแต่ว่าผมก็ไม่อยากจะปล่อยอ่าช่องร้างนานนะ เดี๋ยวผมจะคิดถึงคนดูแต่คนดูคงไม่คิดถึงผมหรอกนะครับ เข้าโหมดดราม่าซะงั้นฮะ <laughs> นี่ skin ของอ่า Smiley Face นะผมว่ามันคล้ายกันมากเลยนะครับ น่าจะอันนี้นี่นี่นี่เห็นไหม ผมว่ามันคล้ายนะแต่อาจจะอาจจะไม่ได้สวยเท่าของ เอ่อ ของแม่มดนะครับแม่มดน่าจะสวยกว่านะโอเคเอาเป็นว่าคลิปกระชับปอง สุ่มเกลือก็ จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับเพราะว่าผม เดี๋ยวผมจะต้องไปทำอย่างอื่นต่อนะครับซึ่งเนี่ยผมมาทำคลิป ผมกลับมาจากทำงานผมก็มานั่งทำคลิปเลยนะ ยังไงใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ดูดีชาแนลขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ